สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเบียร์อยู่กับเจ้า Triton Athlete ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ สีส้มแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเบียร์จะพามาชมนะคะ วันนี้นะคะว่ามีอะไรแต่งให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าคือหล่อมากๆละค่ะ แล้วก็ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคานะคะ บอกเลยว่าไม่แพงจริงๆ แล้วก็คันนี้เป็นรุ่น สี่คูณสี่ ด้วยนะคะ เริ่มที่ด้านบนนะคะสกู๊ปนะคะ สีดำเงานะคะ เป็นของชุด Y ค่ะ ถัดลงมานะคะจะเป็นอักษรอะคริลิกนะคะ สีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ ด้านล่างนะคะ บอกเลยว่าอันนี้คือหล่อจริงๆนะคะ ใส่ชุดกันชนหน้าเหล็กนะคะ ของ Hamer เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันต่อเลยค่ะ มาดูกันที่ด้านข้างรถนะคะ คันนี้นะจะมีคิ้วล้อสีดำเงาแบบนี้นะคะ มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ถัดลงมานะคะจะเป็นล้อแม็กที่ลูกค้าต้องการเปลี่ยนลายล้อแม็กแล้วก็เปลี่ยนยางด้วยนะคะ ล้อแม็กนะคะของเราจะเป็นลายมาเวลนะคะ เป็นสีดำเงาตัดกับสีแดงนะคะ แล้วก็สเปคยางนะคะอยู่ที่ สองหกห้า ห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะคะ ก็คือคันนี้ขอบ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นบันไดข้างนะคะ เป็นของ Hamer ให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยคือตรงรุ่นเลยนะคะถัดขึ้นมานะคะจะเป็นเบ้ารองมือนะคะของไททันค่ะ สีดำเงาค่ะ แล้วก็มีกันสาดข้างนะคะสี่ชิ้น ด้านหลังนะคะครอบฝาถังน้ำมันสีดำเงานะคะ มีอักษรไททันสีแดงแบบนี้เราก็มีให้ลูกค้าด้วยนะคะ ด้านหลังนั้นจะมี roll bar นะคะ เป็นของ Mitsubishi นะคะ มาจากโรงงานให้อยู่แล้วนะคะ สีดำเงาค่ะ แล้วก็มีสัญลักษณ์นะคะ สี่คูณสี่ นะคะ สติกเกอร์แบบนี้ให้แล้วนะคะ จากโรงงานเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังรถกันบ้างค่ะ เรามาดูกันที่ด้านท้ายรถกันบ้างนะคะ ที่เห็นได้ชัดนะก็คือเรามีตัวครอบฝาท้ายแบบนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อักษร Mitsubishi นะคะ สีแดงแบบนี้นะคะ เราก็มีจัดให้กับคุณลูกค้าค่ะ ถัดลงมานะคะ ก็คือจะมีกันชนหลังนะคะ เป็นของ Hamer เหมือนกันนะ เราก็ใส่เป็นแบบตรงรุ่นให้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันบ้างเลยค่ะ มาดูกันที่ภายในรถกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็นแบบ push start นะ สามารถกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction เรามีให้ครบค่ะ หน้าจอนะคะ ขนาด เก้า นิ้วนะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay ได้นะคะ กระจกมองหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติไปเลยค่ะ แอร์ก็แยกอิสระซ้ายขวานะคะ คันนี้นะคะก็จะมีปุ่มนะคะ ปรับโหมดการขับขี่ได้นะคะ แล้วก็สวิตช์นะคะ ปรับขับสองขับสี่ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังสีส้มตัดกับสีดำแบบนี้เลยค่ะ ช่องใส่ของนะคะ สัมภาระนะก็คือมีถึง สอง ช่องไปเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรุ่น Triton Athlete คันนี้นะคะ มีทั้งขับสองแล้วก็ขับสี่นะคะ สามารถทักหาเบียร์ได้เลยนะคะ ยังไงเบียร์ก็จะยินดีให้บริการนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นมากมายนะคะ สนใจทักหาเบียร์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.